บ่าวไทโส้สวัสดีครับ รอครับรอดูปลา เป็นตาคืออยู่ อันนี้สิน ใส่ชูนะ
ก็ได้ปิ้งแล้วล่ะ
ฮะ
ก็ได้ปิ้งแล้วล่ะ
มองมองสาม
สามสิบครึ่ง
อืม มองสี่แม่พอดีกินเนาะ
อืม พุทธงานไหนใช้มันลงมันคือ
ผมมีเนาะเนี่ย แต่โบราณแล้วมือสองตัวสามตัว อ่าโชว์โชว์รุ่นนี้ มีปิงบ่
นี่ก็บ่ย่านจริง
โอ้
จับโยนโลด
ห่วย แม่บ่
เฮ้ยสิเฮ็ดลง
โอ้โอ้ โอ้เจียวเนาะ
อยู่อยู่
เอาคือเนาะ โอ้โหโหพุ่นน่ะ จะตัวปลาดุกมัน
พอแล้วน่ะล่ะ
ปลาดุกสองตัว โอ้เจียวพี่นะ ปูนปูนอัญญะสินนะครับผม โอ้เจียวเจียวเดี๋ยว หาซื้อด่างกัน มักได้ใส่ใส่ด่างไงเลย เออ เออจันกับจันคือเสือนะกิน
ภาษามันเอาคือวันจันทร์เนาะ
แต่ว่า
ลงน้ำบ่ได้บ่ทุ ลงน้ำบ่ได้
แต่ว่ามันต้อง จันให้สูงๆมาจันจักห้าสิบเซนหกสิบเซนนี่ มันตั้งไม่ต้องไม่ต้องง่ายง่ายดูนะ
น้ำอยู่ในโคกแห้งเออ
ขุดลึกแบบเม็ดนึงเรา ใส่เบิดปีมันไม่ต้องง่ายเลย นะครับ โอ้มาครับผม เจอคนหาปลาเนี่ยผมก็หาปลาเหมือนกัน ยายจันนะครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวเราชมห้วยไอ้ที่นะ ปลานี่ก็ ถือว่าใช้ได้นะ เอฟ ซี เยอะเลยนะครับผม ปลาเพียบ แล้วแต่ความชอบนะครับผมว่าใครชอบหากินแบบใด ใส่ด่างบอดักจันบอใส่เบ็ดบอนะครับก็เลือกเอา ผมมักทุกอย่างผม พอปลามันขึ้นมาตลอดมันต้องยานสูญพันธุ์ไอ้ที่ นี่ ตรงไหนธรรมชาติ อย่ารู้ เอฟ ซี ปลาช่อน ไซโลเพียบ แต่ว่ายิงไม่ได้สักที นะครับ หนูทางหนูเลย หนูชั่วนี่ เฮ้ย หนูนี่เริ่มจะ ไม่ค่อยจะถนัดเลยทีนะมันไม่เคยได้สักที นะครับ เลยไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่ โอเคนะครับทีนี้ก็พามาดูคนหาปลานะที ก็โอเค ถือว่า ประหยัดไปแล้วนะครับเพิ่นเมื่อกี้นะครับ ไปหาได้หาได้ตามปกติแล้วปลาเป็นห้วยธรรมชาตินะครับผม เอฟ ซี รอครับรอสวัสดีครับ